วันนี้เราก็ถามย่านะครับว่าตอนเย็นกินอะไรย่าก็บอกว่า ไปทำกินเอง เราก็จะมาทำกินเองกันนะทุกคน ในตู้ก็จะมีขาไก่หนึ่งถุงนะครับ เราจะมาทอดขาไก่กัน อยากจะบอกว่ามีเห็ดด้วย เราจะทอดเห็ดกันนะทุกคน แต่ก่อนอย่างแรกเราจะมาทอดขาไก่ก่อน ทอดกี่น่อง ไปทุกคนเราก็จะเอาไปล้างกันนะทุกคนไปล้างน้ำสะอาดสะอาดโอเค ล้างเสร็จแล้ว ล้างว่องไวมากโอเค พอเราล้างเสร็จนะครับ เราก็จะทำการใส่ผงปรุงสำเร็จรูปเออ แต่มันไม่ค่อยเค็มหรอกเราก็จะใส่รสดีเพิ่มเข้าไปให้มันเค็มขึ้นอีก แล้วก็ขี้มือเรารอเล่นที่จริงเราล้างมือสะอาดแล้ว วันนี้ก็จะกระทะดำนะทุกคนเพราะว่ากระทะที่มันแบบมันดูสะอาดสะอาดคือเขาใช้ไปแล้วเหลือแต่กระทะดำนี่แหละเออใช้ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเออเราก็จะมาเปิดไฟกันนะครับ เออ เราก็จะใช้เป็นน้ำมันเก่านะทุกคนเนี่ย เวลาแบบทอดหรือว่าทำอะไรเสร็จ เราก็จะมาใส่ในนี้เอาไว้นะครับ เห็นไหมมันยังใส่มันยังใช้ได้อยู่เลยเนี่ย เราก็จะมาเทใส่เพื่อเพื่อทอดไก่กันนะครับ แล้วเราก็จะเหลืออันข้างล่างเอาไว้ เพราะว่าเพราะว่ามันดำเราจะไม่ใช้ตรงนั้นเราก็จะเก็บเอาไว้เออ นี่ก็คือหนังหน้าเรานะครับ ทุกคนนี่ จะใช้แมทพีนะทุกคนเพราะว่าตะหลิวไม่ได้ล้าง นี่น้ำมันเดือดแล้ว พอน้ำมันเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยดู step step คนไม่กลัวไก่ เออ นี่ค่อยๆเอาลง บรูน่ากินมากเออกินแบบดิบๆ เสร็จจากตรงนั้นเราก็จะมาล้างจานกันนะครับ แต่ตามจริงมันก็ไม่มีจานมันมีแต่กระทะกระทงกระเทะอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยทุกคนมาล้างจานกันอ๋อย่าเขาล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะทุกคนแต่ก็จากเสลอมาล้างอีกไง <laughs> ไม่มีอะไรทำเออ เป็นเด็กดี ช่วยผู้ปกครองล้างจานเออ จังหวะนี้ก็วิ่งไปดูไก่นะทุกคน คือแบบมีความรู้สึกว่าไก่ไหม้จังหวะนี้ย่าเขาก็ อยู่เขาก็มาล้างจานให้ก็ thank you มากๆเด้อคุณย่าโอ้โหดูสิล้างแบบหมดเกลี้ยงเลย มาได้ถูกจังหวะมากเขาคือเขาก็ล้างหมดเลยทุกคน เนี่ยดูกระทงกระทะ นี่ไก่น่ากินมากทุกคนนะ ตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วนะครับ เราก็จะเอาเราก็จะตักไก่ขึ้นมากันนี่ เออ นี่น่ากินไหมทุกคน อยากจะบอกว่าเค็มมาก มา ต่อไปเห็ด อ่า เอาเห็ดลงมาตกก็เก็บขึ้นมาใส่ แล้วก็ล้าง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 นี่ ใช้มือเราเนี่ยมือเราสะอาดดี เพราะว่าเราล้างแล้ว นี่แล้วก็จะไปสะเด็ดน้ำออกกันนะทุกคน พอสะเด็ดน้ำเสร็จเราก็จะมาใส่เหมือนเดิมเลยผงปรุงรสแล้วก็รสดีแค่นี้แหละ รู้แค่นี้แหละ <laughs> ไม่รสดีก็น้ำปลาแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับทุกคน เสร็จสรรพเราก็จะนำเห็ดมาทอดเลยทุกคนเออเทลงไปเลย นี่มันก็จะฟูๆน่ากิน อยากจะบอกว่ามันไม่ติดกระทะ แล้วคือทุกครั้งเวลาที่ทำอ่ะ มันจะติดกระทะครั้งนี้คือไม่ติดคือแบบ อุ้ยวันนี้คือแบบ ดวงดีอ่ะเออวันนี้ก็จะมีเห็ดทอดเลยทุกคนเห็นไหมมีไก่ทอดแล้วก็ มีบัวลอยเมื่อเช้าย่าไปทำบุญหมู่บ้านมาได้มา <laughs> มาทุกคนเริ่มกินกันนี่เห็ดทอด อยากจะบอกว่ากรอบเค็มอร่อยสะใจมาก <coughs> ความเค็มนี่เต็มสิบเลย รสดีคือที่สุด ตามมาด้วยไก่ความเค็มก็เต็มสิบเช่นกัน เพราะว่าทอดกงทอดไก่ทอดหงทอดเห็ดอ่ะมันก็ต้องเค็มอยู่แล้วไหมทุกคนเห็นไหมดูอืมอยากจะบอกว่าอร่อยมาก ไหนใครชอบกินทอดเห็ดแบบผมบ้าง อร่อยจริงว่าไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นบัวลอยนะทุกคนเราจะกินแต่ขนุนเพราะว่าเอ่อไอที่มันวงกลมวงกลมแป้งอ่ะมันแข็งเพราะว่ามันแช่ตู้เย็นไว้ เออ ตอนนี้ก็คืออิ่มแล้วทุกคน ไปกินน้ำจะจะบอกว่าอิ่มมากทุกคน โอเค แล้วตอนนี้ก็เสร็จสรรพหมดแล้วนะครับ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดใจคอมเมนต์หน่อยด้วยว่าคลิปมันดูเป็นไงบ้าง
ดีไม่ดียังไง